ส้นน่องไปกันเก่าอยู่ บวชเนี่ย บวชเนี่ย ยาอักเสบก็เบิดล่ะ ไอ้ยาแก้ปวด มื้อคืนนอนก็บ่ปวดปานใดมื้อคืน บ่ค่อยปวดปานใด มีอันได้ไปโรงพยาบาลอยู่ เอายามากินนะ ถ้าเอายา กินยาแก้ปวดเบิดก่อน เดี๋ยวหาหมออยู่โรงพยาบาล ขี่มอเตอร์ไซค์แล่นไปจักคราว ตอนเที่ยงก็มานะ ต้องไปคิวแรกเลย ไปแต่ตี 4 ครึ่ง ตี 4 ครึ่ง ตี 5 ครึ่ง <laughs> ไปแต่เช้าๆ ไปสวยนี่คนหลาย คิวยาวเหยียดเลย คิวบักยาว กระดูกมันร้าว หมอก็สิพาไปสแกนเบิ่ง กระดูกมันร้าว อันนี้ไปอนามัยยากระดูกก็บ่มี ต้องมียากระดูก กินยากระดูก กินยาให้กระดูกมันสมานกันนะ บ่ให้ ห้ามทรุด หลีกเลี่ยงการเดิน คันกินยากระดูกนี่เซาไว แป๊บเดียวเซา อันนี้ยากระดูกมันก็บ่มี ต้องไปโรงพยาบาล มื้อใดพุ้นแหละ ว่างๆ ก่อน ต้องไปผู้เดียว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผู้เดียว ไปแต่เช้าเลยนะ จันทร์ ไปวันจันทร์ก็ได้ วันจันทร์อังคาร มื้อใดก็ได้นะ ขอแต่บ่เป็นวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์เพิ่นหยุด วันอาทิตย์เพิ่นบ่ได้หยุด วันอาทิตย์เพิ่นก็เปิด คนนี่เต็มเลยโลด รักษาฟรี ดีอย่างหนึ่งบ่ได้เสียเงิน รักษาฟรี <laughs> คันเสียเงินนี่ โอ้ ทรมาน บ่ต่ำละเป็นพัน 500-600 500-600 บางเทื่อก็พัน <laughs> สมัยแต่กี้เห็นเสียเงิน คุมื้อนี้มันบ่ได้เสียเงิน รักษาฟรีเบิดนะ คันบ่ไปเอกชน ไปคลินิกเอกชนบ่ว่าแล้วมันเสียเงิน อันนี้หลวงบ่ได้เสียเงิน รักษาฟรี <laughs> ดีเว้ยหลวง